นวัตกรรมการจัดการอภิวัฒน์นะคะ เรียกท่านด้วยความ ถึงจะหยุดพูดบ้าง ไม่ได้ว่าจะให้พูดยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพนิธิโลวาทนะคะ
ชื่อเล่น
ไม่มีชื่อเล่นค่ะ ตอนนี้
พี่ไล
วิไลบุญประเสริฐโพ
พี่วิไล
ค่ะ
ได้
ผมชื่อนายกฤษณพงศ์นามสกุลชมพู่ รับราชการอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีครับ ชื่อเล่นกฤษณะ กฤษณะ
อะไรนะครับ
กฤษณะ
ชื่ออะไรครับ
นายสุภเลิศแสงชานะครับ เป็นกรรมการ บริษัทสยามเนเจอร์นะครับ อยู่ลำพูนนะครับ แล้วก็ควบ หจกบ้านสวนสุภฤกษ์นะครับ อยู่อำเภอบ่อพลอย
ไปนะครับ
ทำเรื่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเล่น
สยามเนเจอร์เป็น
ที่ทีวีเกียรติภาค่ะ ประธานกรรมการบริษัท ไทยมาเซ็กค่ะ แล้วก็ส่งออกของไทยมาเซ็กเช่นกันค่ะ
ส่งอะไรครับ
ส่งออกส้มโอทับทิมสยามค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประกอบการของนครศรีธรรมราชค่ะ
ดีเยี่ยมเลยมากเราได้
นางสาวกชกรตุกังหารค่ะ ชื่อเล่นชื่อก้านบัวค่ะ เป็นแอดมิน creator ของ เอ เอ สุพรรณ
เดี๋ยวไปครับ
ดิฉันพรทิพย์ภาคภูมิค่ะมาจากสื่อมวลชนของ แหม่มเหี่ยวภูทรแล้วก็นสพคนไทย ยินดีรับใช้ค่ะ
ชื่อเล่นนะ
ชื่อเล่นแหม่มค่ะ
น้องแหม่มนะครับโอ้โหน้องแหม่ม ระวัง
ครับเรียนวิทยากรครับผมนายรุ่งอรุณขุนทองเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลจระเข้เผือกครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห
สวัสดีครับผมนายศิวนัทสังนงจีนตำแหน่งครูผู้ช่วยวิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเทคโนโลยี เกษตรเทคโนโลยีกาญจนบุรีครับ
มงคล
ชื่อเล่นชื่ออู๊ด
น้องอู๊ดครับโอ้โหอยู่
ผมนายรัชตะไพบูลย์ ไม่ต้องบอกอายุนะครับ เป็น ตอนนี้ทำงานคือเป็นผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมการการจัดการอภิวัฒน์ชื่อเล่นชื่อ วินครับ
ชื่อ
สวัสดีครับ
ตาแมสออกจะได้พูดดังๆอ๋อใกล้ๆไมค์เลยลูก
ผมวีรวัฒน์พงศิริวัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อสัน เป็นเจ้าหน้าที่ไอทีอาวุโสแล้วก็ ผู้ช่วยผู้จัดการของสถาบันนวัตกรรมการจัดการอภิวัฒน์ครับ
น้องซันเนี่ย
เป็น
ครับ สื่อสารแล้วก็ graphic design ครับ
นนท์ค่ะ เป็นพนักงาน ที่สถาบัน
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อทิพย์ค่ะ
ดังๆเจฟน้องดังๆลูก
ชื่อเล่นชื่อทิพย์ค่ะ
ค่ะ เป็นพนักงานสถาบัน
ผู้สื่อ
ชื่อเล่นนะ
ผู้สื่อข่าวหรือสื่อมวลชน คนทำข่าวจังหวัดกาญจนบุรี ชื่อนายนิคมศรีทองคำอยู่ ฉายาคือนิคมเหี่ยวภูธร ออนไลน์จังหวัดกาญจนบุรียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่มาศึกษาความรู้ในวันนี้
โอ้โหสามสอง action
น้องปาน นะคะ ลูกสาวคนสวย แล้วก็น้องก้านบัว ลูกสาวคนสวย
อืม
แล้วก็คุณ คุณ คุณสุภเลิก
อืม
นะคะแล้วก็คุณวิไล
อืม
พี่สาวคนสวย แล้วก็คุณอรุณ น่ารักค่ะ
อืม
ดิฉัน แหม่ม ภาคภูมิหรือพรทิพย์ภาคภูมิ ค่ะ
โอ้โห
ทิพวินนะครับ เกียรติเมธานะครับท่านที่สองนะครับ น้องก้านบัวนะครับ
ทิติวินเกียรติเมธานะคะ ก็น้องปานนะคะสำหรับคุณพี่ท่านนี้นะคะ ก็คือพี่วิไล บุญประเสริฐโพค่ะ แล้วก็ท่าน อาจารย์กฤษณพงศ์ ชมพู่ค่ะ แล้วก็พี่เอ็น สุภฤกษ์ เสมชานะคะ แล้วก็น้อง
แล้วก็จะเห็นว่าเทคนิคการจำชื่อ เป็นสิ่งที่สำคัญ
เข้าสู่บทเรียนก็เลยนั่งคอมเมนต์ว่าการที่เราจะไหว้หรือทักทายขอให้ท่านปฏิบัติตามนี้นะครับเอาทุกคนประนมมือนะครับประนมมือ
สวัสดีค่ะ
บทเรียนนี้
แล้วจะสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านรองครับรองท่านรองครับ
เดี๋ยวนะพร้อมกันนะครับหนึ่งเอาเอามือลง